ว่าแต่ที่นี่ใช่ใช่ไหมทุกคนทุกคนดูดิทำไมสกรีนไม่สวยอะ สวัสดีทุกคนคุณกำลังอยู่กับตั้มฟาร์มเมอร์ครับวันนี้เราพาทุกคนมาที่คลองถมหนองแคทุกคนไปลุยกัน คือทุกคนเราเข้ามาเนี่ยยังไม่เจอโซนของมือสองนะแต่ว่าของกินที่นี่เยอะมากทุกคน แบบว่าหูเยอะเลยอะ แต่เดี๋ยวเราจะไปหาของที่เราชอบๆกันทุกคน นี่ทุกคนอ๋อนี่ไงถึงแล้วทุกคน นี่เป็นแบบนี้เลย นี่ ราคาตามป้ายทุกคน ครับ แปดสิบร้อยหนึ่ง คนนี้เป็นร้าน กระเป๋าเต็มเลยนี่ ทุกคนเดี๋ยวดูกระเป๋านี้หน่อย อ๋อนี้ เราเราคิดว่าใช่นะแล้วก็ไม่มั่นใจเหมือนกันทุกคนคือเรามาที่นี่ครั้งแรกทุกคนก็ไม่รู้อะไรเลย นี่ทุกคนเจอแล้วโซนของถม นี่เป็นอย่างนี้เลยทุกคนดูดิเป็นอย่างนี้เลยนะ
สิแพ้ ยังยืนยันคำเก่าไผสิเว้าจังใดบอก
คือเราอะเห็นคลิปหลายคนนะได้ของดีๆจากที่นี่ทุกคนก็ไม่แน่นะคนวันนี้ว่าไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวพาเดินให้ทั่วๆเลยกัน ทุกคนเราจะเดินไปทางซ้ายทางขวาก่อนดีวะเนี่ย แบบทุกคนดูดิ ไปดู เอาไงดีเรามาซอยกลางนะทุกคน เอาทุกคน ทางไหนดีวะ ไปทางนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวพาไปดูนี้ก่อนนะไป ทุกคนดูร้านนี้เนี่ยพาดูนะ เฮ้ย ทุกคน Rolling Stone เนี่ย
คือจึงเกวียนบ่มีไม่คำลงใส่ขี้ดิน คือจังนกตายโตตอนฟ้าปี แค่ได้ยิน คำ น้ำในใบบอนยังนิ่งนอนบ่ใจเจ้า ที่ที่เฮา
โอ้ยคนนี้ของเก่าเอ๊ะอันนี้คุ้นๆทุกคน หลายๆร้านเนี่ยเราเคยเห็นในคลองสิบหกนะทุกคนก็เขามาขายที่นี่เหมือนกันนะเนี่ยทุกคน นี่ดูดิ โหนี่มีแบบนี้เนี่ย มีอะไรไหม ไปดูนะ ทุกคนนี้กระเป๋าโค้ชเนี่ยแท้หรือเปล่าไปดูกันนะ เราก็ไม่ค่อยแม่นเพราะกับภาพเป็นกระเป๋าโค้ช แต่ว่าข้างในทุกคนมันลอกไว้อันเนี้ย มันลอก นี่ คนหนูผ้ากองน่าสนใจนะลองดูไหม นี่อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อนี่น่าจะเป็นผ้าของไทยทุกคนแต่ก็ไม่แน่นะอาจจะเจองานไทยเก่าอะไรเงี้ย ไหนดูซิ อันนี้คืออะไรอ่ะ ทุกคนนี้อะไรอ่ะดูนะ เฮ้ยเสื้อเด็กน่ารักเนี่ยทุกคน คือบรรยากาศทุกคนดีเหมือนกันเป็นเป็นแนวกองแบกระดินเยอะเหมือนกันนะหลายร้านเลยทุกคน นี่นี่อันนี้สามสิบบาท นี่ทุกคนซีรีนหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ใช่ไหม แต่ว่าไม่น่าใช่ทุกคนซีรีนสกรีนไม่ดี เฮ้ยทุกคนนี้มีกีตาร์ตรงนี้อ๋อเดี๋ยวไปดูกันนะ เอาจริงคือเปิดโลกมากเลยทุกคนเพราะว่าขับรถผ่านหลายรอบแล้วก็ไม่คิดว่าจะมีตลาดคลองถมแบบนี้นะอยู่ตรงนี้ด้วยทุกคน นี่ทุกคนดูร้านนี้มีรองเท้าหนังด้วยนะนี่ มีของแคทด้านในด้วย โหนี่ทุกคนมีกองแบบนี้เลยนะเนี่ยดูดิ เฮ้ยทุกคนเรามาผิดซอยป่าวะ เหมือนเรามาผิดซอยเว้ยมันจะมีอีกซอยหนึ่งตรงนู้นทุกคน เนี่ย ตรงนู้นเนี่ยจะมีร้านเสื้อผ้าเยอะเลยเดี๋ยวเราเดินซอยนี้เรารีบไป รีบไปซอยนู้นดีกว่าเผื่อจะมีอะไรเด็ดๆทุกคน ไปครับ อ๋อนี่ร้านกระเป๋านี่สวยนะ นี่ นี่ทุกคนจะมีร้านใหญ่ตรงนี้เดี๋ยวไปดูกัน คือไม่รู้ว่าทุกคนคือเราไม่รู้ว่าแบบว่าวันนี้ร้านน้อยหรือว่าเป็นร้านมีร้านขนาดนี้ทุกคนเพราะว่าจริงๆพวกนี้ล็อกยังเหลืออยู่เลยนะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีอีกไหมอะไรเงี้ยหมายว่าจะมีแบบว่าวันที่แบบว่า ตลาดใหญ่กว่านี้อีกไหมอะไรเงี้ยแต่ดูเดี๋ยวพาดูร้านนี้ก่อนทุกคน เฮ้ยทุกคนอันนี้จี๊ป ดูราคาก่อน หกสิบห้าบาท อ๋อสเวตเตอร์นี่หกสิบห้าบาททุกคน ทุกคนอันนี้ร้อยหนึ่ง คือไม่รู้ว่าเขามาต่อจากที่หมวกเหล็กหรือเปล่านะทุกคน ร้านเนี้ย เดี๋ยวดูนะด้านหน้ามีไว้ทุกคนด้านหน้ามีนี่ อันนี้อะไรอ่ะเฮ้ยเอลตันจอห์นป่ะคน ไปแอลป่ะ อันนี้อะไรอ่ะ Yellow Black Rose Tour สองพันสิบเก้าทุกคนนี่เอลตันจอห์นเนี่ยแต่ว่าแท้ไหมอ่ะ นี่คนดูดิทำไมสกรีนไม่สวยอ่ะ ไม่แน่ใจว่าแท้ไหมทุกคน เอลตันจอห์น ทุกคนนี่เดี๋ยวดูราวนี้หน่อย นี่ของนอติก้า ทุกคนจะมีสตูซี่หลุดให้เราสักตัวไหมอะ ใครจะไปรู้เนาะสตูซี่สักตัวนะ แต่ว่าน่าจะเป็นไปได้ยาก นี่อันนี้ อันนี้ยี่สิบห้าบาท คนนี้ห้าสิบไปดูนะ เฮ้ยทุกคนดูตัวนี้ดิ เอาดีไหมทุกคน นี่ คนดูดิ เฮ้ย คน นี่คือห้าสิบบาท เอาไปก่อนเลยกันนะทุกคนเนาะ อันนี้ดักเลยอ่ะทุกคน อ๋อ นี่ made in ยู เอส เอ ด้วยนะเนี่ย ดัก ราวนี้เรียกว่าอาจจะมีก็ได้นะทุกคน ใครจะไปรู้ สับก่อน อันนี้ Frozen ทุกคน Frozen อันนี้ไม่ไม่เอาดีกว่า เฮ้ย อันนี้อะไรอะ Lacoste อุ้ย ทุกคนหลุดเลย <laughs> แป๊บนึงนะ ทุกคนนี่คือห้าสิบบาท แต่ว่ามันกว้างไปไว้ทุกคนคอคอคอเสื้อกว้างไป อันนี้ลาเซลทุกคนดูดิ อันนี้ของลาเซล โหทุกคนเสียดายตัวนี้ตัวเล็กไปหน่อย เฮ้ยทุกคน เอ๊ะตรงนี้เราคุ้นๆทุกคนเราว่าเราเจอที่ ปากช่องนะเนี่ยเอ้ยที่หมวกเหล็กเราว่าใช่แน่เลยทุกคนน่าจะร้านเดียวกัน โอเนวี่ เหมือนเรานี่เคยสับอะ นี่ทุกคนอ๋อรัสเซล คุ้นๆไหมทุกคน ทุกคนคือพ่อค้าแนะนำว่าให้มาวันอังคารตอนบ่ายสองไว้ทุกคนเขาบอกว่าเขาลงของใหม่ทุกคนแล้วของจะเยอะกว่านี้ ก็ถึงว่าเนาะเรามาเรามาเย็นไปหน่อยทุกคนแต่ว่าพาดูบรรยากาศก่อนแล้วกันเนาะไม่เป็นไร ทุกคนเราน่าจะเดินครบแล้วอ่ะก็ เรารู้สึกว่าวันนี้ของน้อยไปหน่อยทุกคนเห็นเพราะว่าล็อกมันว่างเยอะเลยทุกคนแต่ว่าก็คิดว่าน่าจะเดี๋ยวไว้รอบหน้าต้องพามาดูอีกแต่ว่าเดี๋ยวจะพาเดี๋ยวจะไปเดินอีกหน่อยว่าจะมีอะไรให้เราไปลือหรือเปล่านะทุกคน ทุกคนหมดแล้วจริงๆด้วยก็มีโซนของถมอยู่ประมาณหนึ่งทุกคนแต่อาจจะไม่ใหญ่มากแต่ว่าเดี๋ยวไว้รอบหน้าต้องพาทุกคนมาดูเดี๋ยวเราไปหาของกินกันดีกว่าทุกคนหิวแล้วอ่ะ ทุกคนแล้วก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ทุกคนก็เป็นตลาดแบบว่าไม่ใหญ่มากนะแล้วก็ที่จริงเราคิดว่าของอ่ะบางรอบก็ไม่ได้นะบางรอบก็อาจจะได้อะไรเงี้ยแต่รอบนี้ก็คือได้นิดเดียวนะไม่เป็นไรแต่ว่าคลิปหน้าก็เราจะไปที่ไหนเราจะไปที่ไหนก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยกันนะไว้ด้วยแล้วกันนะครับโอ้ยพูดพูดลิ้นพันกันขอโทษทีวันนี้ไปก่อนแล้วทุกคน